สิ่งที่คุณเชื่อจะเป็นสิ่งที่คุณมองหาและพบมากขึ้นเรื่อยๆ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า confirmation bias สมองของเรามีแนวโน้มจะมองหาหลักฐานที่มาสนับสนุนสิ่งที่เราคิดอยู่แล้ว ถ้าคุณเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสเล็ก ๆ ที่คนอื่นมองข้าม และถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตไม่มีทางดีขึ้น สมองคุณก็จะเลือกจดจำแต่เรื่องแย่ๆ มายืนยันความคิดนั้น หลายความเชื่อโบราณเรียกสิ่งนี้ว่ากฎแรงดึงดูด หรือ law of attraction ที่ว่าคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลัง และความเชื่อในใจคุณ ถ้าคุณอยากรู้วิธีปรับความเชื่อให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ผมแนะนำหนังสือเกี่ยวกับ manifest ที่จะสอนวิธีโฟกัสพลังงานและความคิด เพื่อให้คุณเริ่มเห็นและได้ในสิ่งที่คุณอยากมีจริง ๆ รู้ไหมครับ ความคิดลบหรือความกลัวที่ผุดขึ้นมาในหัวเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี มันเหมือนด่านเก็บค่าผ่านทาง ก่อนที่คุณจะไปถึงความสำเร็จ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวหรือสงสัยในตัวเอง จงจำไว้ว่า นั่นไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าใกล้เส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้ว ความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเลือกเดินต่อทั้งที่กลัวยังอยู่ และเมื่อคุณยอมจ่ายค่าผ่านทางนี้ด้วยความกล้า คุณจะพบว่าความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า มันคุ้มค่ากับทุกก้าวที่คุณตัดสินใจก้าวมาเสมอ คุณเชื่อไหมครับว่า โชคดีไม่ได้เกิดจากบังเอิญ แต่เกิดจากสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ในหัว มีการทดลองจริง ๆ เลยนะครับ นักจิตวิทยาแบ่งคนเป็นสองกลุ่ม ให้ตีลูกกอล์ฟเหมือนกันทุกอย่าง แต่บอกกลุ่มหนึ่งว่า นี่คือลูกกอล์ฟนำโชค ผลคือกลุ่มที่เชื่อว่าตัวเองได้ลูกกอล์ฟนำโชค กลับทำผลงานดีกว่าอีกกลุ่มแบบชัดเจน นี่คือพลังของความเชื่อที่ทำให้สมองเราสร้างผลลัพธ์ใหม่ขึ้นมาได้จริง เพราะสมองไม่แยกหรอกว่าอะไรจริง อะไรแค่เราคิด ถ้าเราฝึกมันให้เชื่อว่าเรามีโชค เราก็จะเจอโชคมากขึ้น หนังสือเล่มนี้ฝึกสมองให้เรียกโชค จะสอนคุณทีละขั้นตอนว่าทำยังไงให้โชค กลายเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดมาได้เอง แล้วเชื่อไหมครับว่า แค่คุณอ่านเล่มนี้จบ คุณจะเริ่มดึงดูดโชคได้ทันที พรสวรรค์หรือพรแสวง สิ่งไหนที่สำคัญกว่ากัน นักวิจัยด้านจิตวิทยาพบว่า คนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดมาพร้อมความเก่ง แต่พวกเขาใช้พรแสวง หรือความพยายาม สร้างทักษะขึ้นมาทีละน้อย ส่วนพรสวรรค์อาจช่วยให้เริ่มต้นได้ไวกว่า แต่ถ้าไม่ฝึกฝนก็ไปไม่ถึงเส้นชัยอยู่ดี แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ พรสวรรค์หรือพรแสวง